ครูเช็คชื่อปุ๊บนักเรียนก็ตอบกันปั๊บ พอครูถามเข้าใจไหมครับ นักเรียนก็หายกันปุ๊บ ปุ๊บ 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 หนูเข้ามาก่อน เดี๋ยวครูถามง่ายๆเลย
ปัญหาการเรียนออนไลน์ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเด็กนักเรียนในชั้นประถมหรือมัธยมเท่านั้น นักศึกษาระดับปริญญาโทก็มีปัญหาและอุปสรรคเช่นเดียวกัน KM ของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจในปีนี้ จึงมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาแบบสำรวจความพึงพอใจ ปัญหาและอุปสรรคการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของนักศึกษา โดยเฉพาะในหลักสูตร English Program และ International Program ของคณะ ที่คณะกำลังมีเป้าหมายในการสร้าง engagement และเพิ่มจำนวนนักศึกษา แต่พอลองมองย้อนกลับไปดู คณะและสถาบันแทบจะไม่มีข้อมูลเลย อีกทั้งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา นักศึกษาในหลักสูตร English Program และ International Program ของคณะ มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจัยหลักๆ มาจากการบอกต่อกันของนักศึกษาจีน การทำ MOU ระดับสถาบัน และการเปิดหลักสูตรตรีควบโทของคณะ โดยจากการทำแบบสอบถามเรื่องการเรียนออนไลน์ ซึ่งวัด 5 ด้านหลักๆ คือเนื้อหาการเรียนการสอน เวลาที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ Interaction ระหว่างอาจารย์ผู้สอน Interaction ระหว่างเพื่อนร่วมห้อง และประสบการณ์การเรียนออนไลน์โดยรวม หลักสูตรทุกหลักสูตรต่างได้รับผลประเมินความพึงพอใจที่ดีในการเรียนออนไลน์ และนักศึกษาต่างเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น มีข้อมูลที่ค้นพบว่านักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาติ เช่น ลาว ภูฏาน กัมพูชา ต่างมีข้อกังวลที่เหมือนกัน คือเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างกลุ่มเพื่อน สมาธิในการเรียน ซึ่งพวกเขาคิดว่าอย่างไรก็ตามการเรียนออนไซต์ย่อมดีกว่า ซึ่งแตกต่างกับนักศึกษาจีนที่ไม่มีประเด็นเหล่านี้เลย มีเพียงข้อเสนอแนะถึงปัญหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตของตัวนักศึกษาเท่านั้น ซึ่งคณะแก้ปัญหาด้วยการให้นักศึกษาสามารถบันทึกวิดีโอได้ขณะที่มีการเรียนการสอนเพื่อใช้ทบทวนในภายหลัง จากการทำ KM ที่เกิดขึ้นและข้อมูลที่ค้นพบ ทำให้คณะตัดสินใจบุกตลาดจีนมากยิ่งขึ้น โดยการทำ MOA ร่วมกับมหาวิทยาลัยหรือ College ในประเทศจีน โดยนำเสนอหลักสูตรซึ่งสามารถเรียนออนไลน์ได้ ตั้งแต่นักศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 เพื่อเป็นการปูพื้นฐาน และตอบสนองต่อความต้องการของคณะและสถาบัน ในการเพิ่มจำนวนนักศึกษาต่างชาติ